สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีชาวพี่น้องอำนาจเจริญค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศการติดตั้งบ้านนารากรนะคะจ้าสวัสดีเจ๊เทนนี่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ อุ้ยลมมาแห้งเถอะโอ้ยเบิ่งเนี่ย
นี่แหละคืออุปสรรคในการตั้งมันนี่นะตั้งเต็นท์สูงลมมันแห้ง
แม่นรถกับซอยบ่ได้มื้อนี้เบิ่งแต่ละเต็นท์แล้วปิวหลายเต็นท์แล้วเด้ลมมันแห้งเกิน
มาต่อ
อีหยังใส่แว่นปิวฮอดเข้าตาติดูดิโอ้ยพันอันนี้บ้านนารากรค่ะพี่น้องกำลังจัดที่อยู่ให้ค่ะ มีสองห้องพุ่นเด้นี่ แต่มื้อนี้ลมแห้งคักจักสิอยู่จักสิไปละบ้านนะ
เขาทะเลมาอีหลีสูส้มไปยกล้างมาเลยเลยส้มเร็วๆมาตั้งมาเลยส้ม
มันว่าใจเย็นๆนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าในมีไผกล้ากางเต็นท์กางหยังได้พี่น้องลมมันแห้งเกิน ลมมันแห้งเกินไปจังซี่แหมพี่น้อง ลมแบบว่าแรงมากอำนาจเจริญแรงแบบแรงเลยแหละเพราะอย่างมันคือแรงอย่างผมว่ามันไก่ผู้
มันไก่ผู้มันอ่อน
ลมมันโตน
สายลมต้นผู้ดังตามนี่เขาเอิ้นว่า
เออ
เพลงบีบกิจริยานี่ล่ะ
มันโตนผู้แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเล่นอยู่กลางทงเบิ่งแหน่เบิ่งลมแหน่คนละ
ว่าสายความเพลงกิจริยากับเพลงนี่ล่ะสายลมต้นผู้ดังตามก็จังซี่ล่ะค่ะ
เออ
เอาอยู่เนี่ยอย่าข้าไปเว้าโยกมาโอ้ย
นาราสิมาแล้วเด้อเอานาราบัดนั่นน่ะว่าจะถ่าย MV บัดคือถามหาแต่ทงหน้าบัดนี้ทงหน้าบักเลิกบ่มาถ่ายนี่ค่ะ
เจ้าของกระบอกอยู่หั่นล่ะบ่ไม่จบ
เอาก็เหยียบไปแม่ส้ม
โอ้ยบ่เกี่ยวง่ายไปเลย
ค่ะมึงเถียงกูมึงเป็นชนะเลิศลีเนาะครับที่หนึ่ง
ที่สุด
ที่ห้านี่
โดยตรง
เออ
กูก็หูจักคือดอนใดเป็นอะไรก็ได้
มันก็ต้องหยิบล้างออกก่อนแม่บ่แล้วไปเอายืนเล่าแม่
เออ โอ้ยลมแหมลมมาแห้งแท้โอ้ยตายตายเต้นปิว
เอาไปจับไปมาจับไป
เออไปสั่นนะโอ้ยเลยสิบ่ครบ8 นาที
อะไรนะกูบอกเลยกูบอก
เอออย่าว่ากันพี่น้องลมแห้งบักคักเลยแห้งแบบแห้งเกินจริงเพราะมันเป็นลมตนผู้ไหมพี่น้อง <laughs> มาแล้วเออ
โอ้ย
สิมาโอ้ยหยัง
มันมืน
เออเอาวางไว้ก่อนก็ได้ดอกแค่มาทับซื่อๆเด้อไปจมมาดอกจะมาจัดของเจ้าลวดน่าสิว่าปิวแล้วล่ะมั้งนักปานนี้
ตัวนี้ที่เราใส่ถุงมือมันจะบ่เหมือน
อะไร ตรงนั้นแหละ ใช่ จะมากลางเจ้าบัดที่นี่ เจ้า
เนี่ยกลางไม่ได้ดอก
เอากลางแล้วก็มัดนี่ไงก็สิกลางบ่ได้
เพราะอย่างเดียวสาวแล้วก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่าพัดอีกจังสิกลาง
อุ้ยลมแหม ลมแฮงโพด
งาน รู้ว่าพัดอีกจังสิกลาง
บ่เอื้อยเจ้าต้องมาทางพี่ พอลมมันมาทางพี่น่าจะเห็นบ่ขากลางฝั่งนั้นน่ะมาลงใส่รถตะขากลางแหม ฝั่งพุ่น
ขากลางเลย
กลางนั่นล่ะ เออ
แต่ยุ่งเสียเที่ยงถึงขากลางแล้วมั้ง
ลมแฮงโพดโพ มันอยู่อันนั้นเนาะ มันอยู่ใกล้เขาแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นทุ่งนา เบิ่งแหน่เต้นโยกว่าซั่น จักแม่นอิหยัง เอ้า อิหยังได้มาวินอยู่ไส
บ่เบิ่งอยู่
อิหยัง
เดี๋ยวฝากครับฝากเลยนะ
เบิ่งพี่น้องแต่เต้นใหญ่ลมก็ยังแฮงเบิ่งพี่น้อง เวทีก็บ่กล้าขึ้นฉากเลยพี่น้องลมแฮงโพดเบิ่งแหน่โอ้
มึงจะเต้นข้างก็ได้กินเสือกเอานะ
อืม
เต้นข้างก็ได้กินเสือกเอา
เอาเว้าเร็ว เต้นมาวินสิบ่ปลิวติมึงไว้หั่น
โอ้ยใส่วะ
นี่ดิ ข้างแม่นกนี่ดิ
ตอนแรกก็เจอความไปทั้งบุญ
ขานั้นเต้นปลิวแล้วหนูสูงกว่าเดินหม่องเฮาอยู่อีกเด้อนั่นน่ะ ด่าไปดูเดี๋ยวสิจมไปดอกก็เดี๋ยวบ่ต้องเหลียวเบิ่งเลย ด่าเด้อนั่งเหลียวเบิ่งนั่นล่ะ
ให้นั่งออกก่อนแบบนี้ตอบละ
จัดการ
ห้องนั้นจะได้อยู่
ไหน
ข้างๆเต้นแดงนะ
เต้นอย่างนั้นได้ลือออกนี่ เต้นหัวได้สองเต้นนี่แม่น้อยบอกมื้อหนึ่งอ่ะพญจิตไปนั่นเบิ่งแม่น้อยแล้วบอกให้ลือออก เป็นไงบ้างคะ เจอดาราสาวเป็นไงบ้างคะ ลมแรงไหมวันเนี้ย
แรงมากค่ะ ดูกระทั่งดูหัวหนูค่ะ
ลมผมปลิวหมดแล้ว
ผมหนูปลิวหมดแล้วค่ะ
ไม่มันแรงเกินจริงเบิ้งแต่ต้นไม้หล่นไปละ
จริงตอนนี้คือแบบ
เบิ้งแต่ต้นไม้
อันนั้นคืออะไรคะว่าวเหรอคะ
ไหน เออ
ว่าวโต้ลมแล้วค่ะลมแรง
นอดว่าวดิ
ว้าย มันจะกางได้เหรอลมแรงขนาดนี้ฮะ
นั่นแหละ มันแรงจริงแรงแบบ แรงมาก เนี่ยแถวนี้ได้หมดเนี่ย
ก็เต้นหัวอยู่ตรงนู้นไง
แต่ให้แม่กรด้วยสองเต็นท์ น้อยอยากกางอยู่แต่ยันเต็นท์ปิว มาสวยเดี๋ยวสวย เบาอีหลี เดี๋ยวแม่ผู้ใดจันเจ้านี่ นั่งขางกันด้วย เอ้าผู้ใดจันเจ้าผู้ใดแซมมี่นี่ คือกันบักคักเด้อสู
มึงให้คือสร้างตัว
อันนี้จันเจ้านี่ข้าวสวยค่ะ
ไม่
เสียยังเดี๋ยวบอกว่าบาลานครับกันเอ้ยแซมเอ้ยเล่นดีๆในไฟ
บอกเลย
เรื่องบอกแซมเล่นดีๆในไฟแซม นอนรับอยู่หัน
อ่ะสรุปใครเป็นคนเล่นไฟ
ก็นี่ไง
เหี้ยล้มไปแล้วหนุน
ไฟ
เยนี้
ซ้อม เล่นไฟสวยๆเนี่ยเพิ่นว่า
สมุกอยู่หัน
อาจจะรับ
เออรับอยู่หัน
ใส่เอาว่าเบิ่งเหรอวะ
นี่โอ้ยเบิ่งเตอทวิตเตอร์สิปิดคลิปแล้วเร็วๆสิยกลังแล้วเอาปิดคลิปแน่ เอาเอาเร็ว
ครับพี่น้อง
ๆเป็นยัง แล้วประกาศพยาบาลเดี๋ยวยิบผม
มื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน
เออ
อย่าลืมเหมือนดูแลรักษาสุขภาพของเราด้วยครับพี่น้องแต่ตอนนี้แบบก็ทำบ่ายที่แบบ
เออ
มันหนาวเนาะ
เออ
ทั้งหนาว
เออ
อย่าลืม
เป็นการปิดคลิป เสื้อนะมั้ง